สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเนาะจ้า ปีนี้บ่ได้กลับบ้านจ้า ยากหลายอย่าง มื้อนี้มีเมนูป่นเห็ดเป๋าฮื้อมาสู่พี่น้องเบิ่งจ้า เห็นผู้อื่นเขาเจ้าก็ป่นเห็ดไคเห็ดระโงกเนาะจ้ะเนาะ เราอยู่ในเมืองก็นี่ล่ะจ้า ได้เห็ดมาแต่ห้างจ้า สิป่นใส่ปลาทูแซ่บแซ่บจ้า นี่จ้าหน้าตาเป็นตาแซ่บเนาะจ้าเนาะ อันนี้เป็นของโครงการหลวงจ้า นี่ค่ะ ลูกก็ไอขนาดเลยจ้า ฤดูกาลเปลี่ยน
แช่ตู้เย็นหรือว่ามันต้องแช่ด้วยอะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นเห็ดนาง เอ่อ นางฟ้าจ้า สิแกงใส่หน่อไม้ ย่างเนาะจ้ะเนาะ ให้หอมหอม เพิ่นได้มาสี่ดอกจ้ะ แพ็กหนึ่งให้มาสี่ดอก ระวังมันไหม้เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ย่างปลาทูต่อจ้ะ ย่างหอมกระเทียมพร้อมเด้อค่ะ
แมวแมวแมว
แล้วแล้วก็มาแกะจ้ะพี่น้อง ปลาทูอันนี้ซื้อมาไว้หลายมื้อแล้วค่ะ มันก็สิเค็มเค็มแหน่จักหน่อยจ้า พริกก็ย่างพร้อมคือกันค่ะพี่น้อง อันนั้นแม่นดอกผักกะแยงเด้อค่ะ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า หัว หัวหอมที่เราย่างไว้กับกระเทียมค่ะ ตำใส่กันเลยจ้า ฉีกเป็นเส้นเส้นเด้อค่ะเห็ด
ดูแล้วลูก ไม่ไม่ดูหน้าหนู
อยู่กับลูกก็ยากยากแหน่จักหน่อยจ้าพี่น้อง ใส่ปลาทูค่ะ ฤดูกาล อ่า อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะจ้ะ เด็กน้อยบ่สบายกันหลายจ้า นี่จ้ะเทปลาแดกลงไปจ้า ปลาแดกใส่หน่อยหนึ่งนะคะ ย้านมันเค็มจ้ะ เพราะว่าปลาทูข้อยเค็มอยู่แล้ว ผงชูรสแหน่จักหน่อย มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อยจ้ะ แซ่บหลายแซ่บน้อยก็อยู่ตรงนี้ล่ะจ้า ใส่พอให้มันนัวเนาะจ้ะเนาะ อือ อันนี้ผักกะแยงจ้ะเนี่ย เอามากินกับก็ได้จ้า กินกับจักสองสามต้นเนาะ สองสามยอด ที่เหลือก็สิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะ แล้วแล้วกินกับผักเนาะจ้ะเนาะ มีส่ำนี้ล่ะจ้ะผักก็ดาย แซ่บจ้ะพี่น้อง มาแซ่บนำกันเด้อ มาจ้ำนำกันจ้า นี่ค่ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดก็แล้วคือกันจ้ะ แล้วแล้ว แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงหอมห่วยห่วย ใส่เห็ดนางฟ้า เห็ดเข็ม ใส่หนังเค็มพร้อมจ้า อืม ทุบเป๊ะไปโลดจ้ะ หน่อไม้ก็ดาย แซ่บจั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่ไสก็กินแต่อาหารบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ
ไปเล่น
อะไรเนี่ย
มาเด้อจ้า มาเด้อ กินข้าวนำกันจ้า แกงหน่อไม้สดร้อนร้อน หอมผักกะแยงฮวยฮวย
ค่ะ
กับป่นเห็ด
อือฮึ
เป๋าฮื้อจ้าพี่น้อง
เต้นแบบนั้นเหรอคะ?
ข้อยละคิดอยากเห็ด อ่า ป่นเห็ดไค เห็ดอิหยังไว้จั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะ ได้อันนี้แทนจ้า ขอบคุณที่รับชมติดตามจ้า คลิปนี้ลาไปก่อน อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคนเด้อจ้า